แผ่นดินไหว หกจุดเก้า เขย่าฟิลิปปินส์ เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด ศพ สื่อต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด หกจุดเก้า แมกนิจูด นอกชายฝั่งเมืองโกโบ จังหวัดเซบู ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อคืนวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด ราย และบาดเจ็บมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากยังมีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารถล่ม เหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในช่วงก่อนเวลาสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่น สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของภาคกลาง โดยเฉพาะเมืองซานเรมิจิโอ และเมืองโกโบ ทางตอนเหนือของเกาะเซบู ซึ่งได้รับผลกระทบหนักที่สุด ด้านเมืองซานเรมิจิโอ ประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติ เพื่อเปิดทางให้การช่วยเหลือสามารถดำเนินการได้อย่างเร่งด่วน โดยรองนายกเทศมนตรีเมืองได้ร้องขอความช่วยเหลือจากภาครัฐและเอกชนค่ะ ทั้งอาหาร น้ำดื่ม และเครื่องจักรหนัก สำหรับค้นหาและกู้ภัย โดยระบุค่ะว่าพื้นที่ตอนเหนือกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำจากความเสียหายของระบบจ่ายน้ำและยังไม่มีไฟฟ้าใช้งาน รองนายกเทศมนตรีเมืองยังเผยด้วยว่ามีผู้เสียชีวิต ห้า รายจากเหตุการณ์กำแพงถล่มขณะประชาชนวิ่งหนีจากสนามบาสเกตบอล ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเซบู ระบุค่ะว่ามีบ้านเรือน โรงพยาบาล และโครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งได้รับความเสียหาย และได้ส่งทีมแพทย์ฉุกเฉินลงพื้นที่เพื่อดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บ และผู้ที่อาจยังติดอยู่ใต้ซากอาคาร ชาวบ้านหลายพื้นที่รายงานว่าแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในความทรงจำค่ะ โดยชาวเมืองบันตายันใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเล่าว่าโบสถ์เก่าแก่ในเมืองเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง และหอระฆังพังถล่มลงมา เคราะห์ดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดนั้น ขณะเดียวกันภาพจากคลิปวิดีโอของชาวบ้าน ซึ่งถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นค่ะแสงไฟแกว่งอย่างรุนแรงก่อนที่ส่วนหนึ่งของโบสถ์จะพังลงมาท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้คน ขณะเดียวกันสถาบันภูเขาไฟวิทยาและแผ่นดินไหววิทยาแห่งฟิลิปปินส์เตือนถึงความเสี่ยงที่จะเกิด aftershock และความเสียหายเพิ่มเติม พร้อมแนะนำให้ประชาชนในพื้นที่ชายฝั่งระวังคลื่นผิดปกติ และการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเลที่อาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยฟิลิปปินส์ค่ะตั้งอยู่ในเขตวงแหวนแห่งไฟของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN